I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
ท้าย มาคุยกันเรื่องเฟืองท้าย เลยเฟืองท้ายเก่ามากครับมาขัดมาปัดออก แล้วก็ตัดไอ้ตัวที่เขาเจ้าเสริมมาออก ตัดออก ตัดตามที่ผมบอกแล้วครับ แล้วก็ เฮ็ดปลักอุดสำหรับปล่อยน้ำมันถิ่มครับ ตัวนี้มาใส่ปลักอุด ได้แหวนอันนี้นำด้วยครับแหวนอลูมิเนียม เฮ็ดสีครับเฮ็ดสีแล้วพอสำใดสำหนึ่งก็มาเชื่อมปิดท้ายไว้เพื่อกันน้ำมันไหลออก นะครับ การขึ้นโค้ง ลูกปืนก็ มันไม่มีเวลาถ่ายครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปแล้วกันนะครับรายละเอียดอย่างต่างๆ เนี่ยครับ มาปูพื้นครับปูพื้นแล้ว ปูพื้นเอาไปตามคัสซี่นะครับ ยึดน็อต4ตัวครับ1ตัว2ตัวครับ3ตัว4ตัวครับ ตัวนี้ใส่ลูกยางครับ เห็นบ่ ครับ ใส่ลูกยางครับ เพื่อกันบ่ให้มัน เวลามันสั่นสิแก๊ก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 ให้รำคาญกันเอาลูกยางรองไว้ เจาะหูกลางครับมากมองเสียวใส่เจาะหูกลางไว้แล้วก็เฮ็ดวงเวียน วงเวียนปุ๊บ ใส่เฟือง นี่ครับเฟืองท้าย พาครับพาเจาะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วบาดนี้ก็ เอาไปคว้าน เอาไปตัดให้มันเป็นวงรี ที่เขาตับเปิดกันก็เฟื่องท้าย บาดนี้เขาก็ติดตั้งตัวนี้ก่อนครับ พอตั้งตัวนี้ได้หน้าแปลนแล้วทั้งสองข้างเขาจึงดึงขึ้นมาตั้งศูนย์ตัวเฟื่องท้ายครับ ตั้งไว้ให้มันได้ศูนย์ อย่ามันเอียงถ้าเอียงแล้วมันจะมาขูดพื้น นะครับยังทรงเก่าอยู่หรือว่านี่เห็ดกับตัวนี้ครับ กับเห็ดสีเฟื่องท้าย พอเราตั้งได้ศูนย์แล้วปุ๊บเราก็จังเอาเพลามาใส่ครับแล้วก็เอาท่อมาสวมลงมาเฮ็ดหน้าแปลนท่อ ใส่กันกับดุมล้อ เจาะหูให้ท่อกันแล้วก็ยึดดุมล้อจากนั้นไปก็คือเฮ็ดใบ อัปเดตมื้อละเล็กละน้อย